5 เหตุผลทำไมต้องซื้อ MG4 Electric สวัสดีครับ เซลล์อำพลนะครับ ตำแหน่ง MG Master แล้วก็ EV Specialist ประจำโชว์รูม MG เพชรเกษม 65 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เจ้า MG4 คันนี้นะครับ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100%อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน แต่ว่ามียอดจองค่อนข้างจะมากมายเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจอันดับต้นๆเลยในตอนนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง 5 เหตุผลที่ทำไมเราต้องซื้อเจ้า MG4 คันนี้นะครับ จะน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เหตุผลแรกครับ เป็นเรื่องของดีไซน์ทรงสปอร์ตที่ฉีกภาพความจำของรถไฟฟ้าแบบเดิมๆนะครับ เป็นรถประเภทแฮชแบ็ก5ประตู เราให้กระจกไฟฟ้าออโต้มาถึง 4 บานกันเลยทีเดียวครับ เหตุผลที่ 2 ครับ ในเรื่องของภายในที่เรียบหรูนะครับ มาพร้อมระบบสตาร์ทรถเองอัตโนมัติ เพียงแค่คุณมีกุญแจติดตัวเข้ารถนะครับ แล้วก็ระบบการสตาร์ทนี่ก็คือเมื่อลูกค้าเหยียบเบรกรถก็จะสตาร์ทให้นะครับ ระบบความปลอดภัยก็มาให้แบบจัดเต็มเลยทีเดียวครับผม และการตั้งค่าตัวรถยนต์ต่างๆ ก็ง่ายๆ เพียงปลายนิ้ว โดยเราควบคุมที่หน้าจอทัชสกรีนขนาด 12.5 นิ้วครับผม เหตุผลที่ 3 ครับ ในเรื่องของโครงสร้างตัวถังนะครับที่สร้างมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยกับคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Nebula Pure Electric Platform นะครับเป็นนวัตกรรมเพื่อรถไฟฟ้า โดยเราพัฒนาให้แบตเตอรี่เนี่ยติดตั้งมาเป็นชิ้นเดียวกับโครงสร้างตัวรถเลยนะครับ ลูกค้าจะได้มั่นใจในการใช้งานมากขึ้น และในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ให้ขนาดที่เล็กนะครับ แต่ว่าในเรื่องของสมรรถนะก็ยังดีเยี่ยมอยู่เช่นเดิมครับ เหตุผลที่ 4 ครับ ระบบช่วงล่างอิสระ 4 ล้อแบบ Five Link Suspension นะครับ ช่วยเพิ่มการเกาะถนนเข้าโค้งได้อย่างเฉียบคม ให้ความเร็วในการขับขี่คงเสถียรภาพได้อย่างดีเยี่ยมครับ เหตุผลที่ 5 นะครับ วิ่งได้ไกลสุดถึง 425 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งนะครับ ในกำลังสูงสุดที่ 170 แรงม้า ใช้เวลาในการชาร์จพลังงานนะครับจาก 10%ถึง 80%เนี่ยแค่ 35 นาทีเท่านั้นเองครับ ในส่วนของราคานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นราคาที่น่าคบหาเลยทีเดียวนะครับด้วยราคาไม่ถึง 1 ล้านนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่นรองท็อปนะครับรุ่น D อยู่ที่ 869,000 บาทนะครับและสำหรับรุ่นท็อปรุ่น X นะครับอยู่ที่ราคา 969,000 บาทเท่านั้นเองนะครับโดยที่รุ่นท็อปเนี่ยเราจะได้ในส่วนของระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart นะครับระบบกล้อง 360 องศารอบคันนะครับระบบ ตัว Wireless Charger ให้ลูกค้านะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของด้านนอกก็จะมีตัวสปอยเลอร์ด้านท้ายมาให้รวมไปถึงหลังคาสี two-tone ให้นะครับในเรื่องของตัวท็อปนั่นเองครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ MG นะครับหรือว่าอยากจะทดลองขับนะครับสามารถนัดหมายเข้าไปทดลองขับกับทางโชว์รูม MG Best Auto Sale ทั้ง 10 สาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เห็นมีใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ